ครับผมสวัสดีครับ
ลุกไปอยู่
ลาสวนคือเก่าเด้อมื้อนี้อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า เดี๋ยวนี้กำลังหาอาหารกินเที่ยง ได้แล้วลาบหนูลาบหนู
อืม
ลาบหนู
ลาบหนูอัน
สูตรลาสวนเอง ลาบหนูครับ เดี๋ยว ขัวซะก่อน รอไฟก่อน อืม อืม กำลังฮ้อน ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง ครับ หาแนวบังก่อน
เคยเฮ็ดจักเที่ยบ่ก็ลาบหนูนี่
ฮะ
เคยเฮ็ดจักเที่ยบ่คือคิดว่า
อันนี้ ที่แรก
เอ้า
เดี๋ยวแรกก็บาทนี่
แต่ว่าเคยลาบตั้งแต่ลาบอันอื่น แต่ว่านี่ที่แรกคิดว่ามันจะคือกันนะ
อืม
ทางนี้ทางนี้เฮ็ดหยังนี่
อันนี้สร้อยหอม อันนี้สร้อยหอม
ซอยหอม
โอ้ทั้งหมดใช่ความ
ต้องซอยหอมตัวแผนกซอยหอมเด้
อืม
เดี๋ยวน้ำมันเดือดน้อยเดียวครับพี่น้องกำลังขึ้น
อันนี้ผ้ามา
จะได้ขัว
เล่นทุ่งนา ของ หมอแคนสวนแอวซิ่ง นี่ได้หนูตัวใหญ่เป็นสิลาบสู้กินมาเด้ เขียวแกกแสกตัวนี้หัวหนู
อืม แจกแทรก
เขียวแกกแสกถ้าว่าแกกแสกนี่ปลายหางมาเด้บ่เอา
อืม เพิ่นถือติ
เพิ่นถือเพิ่นถือ
ใครล่ะ ไปหาโอ้ไปหางว่าเอา
นี่เอาเพิ่นถือนี่นี่จังแม่นเพิ่นถือ
เพิ่นถือ
นี่จังแม่นเพิ่นถือ
อันนี้เพิ่นถือครับไปหาง
เพิ่นถือ
ถืออีหลีถือใส่มือเลย
ปลายหาง ถือใส่มือ
แล้วก็ลงหม้อติ
นะครับ
เดี๋ยว
นี่
เอา
กำลังจะลงหมอ
อีกก่อน
อืม
ซอยหอมกับซอยไปทานแล้วล่ะทั้งไห้ทั้งถ้อย
อืม
ให้ให้ให้น้ำลำมาติ
เจ็ดเจ็ด อันนั่นเฮาอยู่หันเด้
อันไหนครับ เอาเนี้ยกว่า
อันอันอันบักพริกข้าวคั่วเจ้าออกมาด้วย
โอ้ยใส่บั
เพิ่นสิเฮ็ดหยังกิน
เออนะคนบ่รู้เนาะเออ
ว่าแม่นเจ้าของว่าแม่นเจ้าของนะว่าแม่น
โอ้ ว่ามันอยู่
ข้าวคั่ว
เจ้าของ
เจ้าของหน้า
คั่วไม้ไหม
เฮียนเนาะ หาเอาตัว
คั่วไม้ไหม
โอ้ ระเบียบเรียบร้อยดีเว้ย
อืม
จะได้ช่องจะได้มองเลยเนาะ
อ่าอันนี้ผง
เอา
อันนี้ผงซักผ้า
โอ้โอ้
ว้าผงชูรส
โอ้ยอย่าใส่
ใส่ใส่หลายแสบหลายบ่ครับนี่
ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ใส่หลายแสบหลาย
อืม
ใส่หลายหลายกะ ไปรวด <laughs> ไม่เหมือน
หัวหลั่นเบิดเด้เนี่ย
เอาเอาใส่หยังก้อนเนี่ยโอ
อย่าเฮ็ดเข้มอย่าเฮ็ดเข้มนะครับ
้
ครับครับ
โอ้นัวเลือกนัวเลือก
นัวเลิกบ่เอาเด้อนัวเลิก
นี่หยอดหยอดขวดจังหน่อย
นะฮะ
พอ
อืมพ่อเขาจะโยมือไว้เด้นี่
แค่กำนันละ
สิได้เอาผ้ามัดหัวไปเห็นบ่
มันหัวกิน
ว้านหัวสิแตกเนาะแซ่บจน หัวสิแตก
มันไฟมันฮ้อนบ่เดี๋ยวนี้
สิได้ดังซะบ่
เปิดบ่ได้ละไฟ
มัน ล่มมันล่มมื้อนี้ เทิงล่มเนาะ
อากาศหนาว
โอ้ย
สิได้
มันมีไฟบ่ก็เก็บเดี๋ยวนี้
ข้าง ข้างเต่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาดีข้าวเดียว
มีว่าละไฟบ่มี
สต็อป
ห้อมๆขึ้นแล้ว
จอกับ
ใครอยากพ้อคนดังเลยเดี๋ยวนี้
ที่
โอ้
ดังไฟ
ดังได้ล่ะ
คนดัง
คนดังโอ้คนดังคนดัง
อยากพ้อคนดังเลยเดี๋ยวนี้ ใจฮ้อนก่อนมันมันเถอะ อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้วมันได้ขึ้นละ
อืม
อ่าเอาขวดซะก่อน ขวดมันสุกทีละ
เฮานี้ มันบ่แน่เสมอไปการมักสาวจะเกี่ยวคนไหนแน่ใจบ่ทันใด
ลาบหนูครับมื้อนี้
เสียงไงพด
ล่ำไปแล้วบัดนี้
มีหมอลำ
เสียงไงพวด
เสียงไงเสียงไง
มีหมอลำเฮ็ดให้กินมื้อนี้ มีแต่ถ้ากินเท่านั้นล่ะมื้อนี้
เสียงไงเสียงไง
เอาเสียงล่ำขอนแก่นน่ะ เนี่ย
หน่อยครับ
ยายเอ๋ยยายพ่อมาเป็นกำพร้าพ่อแม
อันนี้ หมอ่แคนแอล
ตายป่า
ล่ำระบาด
เป็นกำโพยพ่อแม่ตายเหมือซ้ำ
อันนี้คู่น้อยแฟมิลี่ครับ มื้อนี้จะมากินฝีมือ ชิม
เป็นพ่อกรรมของส่วนเลวธรรมาแต่ปางก่อน
ฝีมือของหมอแคนสวนแอลซิ่งครับ เพิ่นกำลังสิดาบหนูวะเด้
ยายเอ๋ยยายจึงตกเป็นกำพร้าหาดันนกเที่ยวขอ
ดอกนี่
พ่อแม่ตายจากเท้า ตั้งแต่อ่อนยังเด็กตั้งแต่ผมยังเล็กอ่อนเยาว์ยังน้อย เป็นคนคอยคือจังโอแนวโตบ่มีพ่อแม่ ยายเอ๋ยจึงตกเป็นกำพร้าหาด้านนกเที่ยวขอ พ่อแม่ตายจากเท้า ตั้งแต่อ่อน ยังเด็กตั้งแต่ผมยังเล็กอ่อนเยาว์ยังน้อย เป็นคนคอยคือจางโอ้ โอ้โอ้นิ้วโตบ่มีพ่อแม่ ยายเอ๋ย เล่นนินไทยตามหมู่บ้านฟังคนเอิ้นตามหมู่เขา ผมนี่บ่อยากเบาบ่มีพ่อแม่สงสารตน อยากอายคนเขาถามพ่อแม่เจ้าไปใส่ นี่ พ่อแม่เจ้าไปใส่ลาสวนเอ้ยเล่นดินทรายจนดากมุน ยายเอ้ยยายทุกบ่มีผู้เลี้ยงคือเท้าผู้จนยายเอ้ย พ่อแม่เขาไปหาสอนทอดแหมาเฮายังได้แลน ใส่ ลาส่วนนี้นะพ่อแม่บ่มีสิแลนตอน เลยปัดก้นอยู่ผู้เดียว คุณยายเอ๋ย บ้า ยายเอ้ยตอนนี้ผมก็อยู่จังซีละ เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ลาบหนู อืม ผู้ใด สนใจลาบหนูเด้อเลียตัวลาสวนกะ ส่งมานำพวงมาลัย พวงมาลัยยังก่อเหรอ
พาวเวอร์
คู่หน่อย
พูดเลยพาวเวอร์
พวงมาลัยฟาวเวอร์
ผมว่าเลย
พาวเยอะคือพาวเวอร์
พวงมาลัยออนไลน์สัน
ก่อน
อืม
ดอก
เลยโอ้
อืม
ก็ได้ค่าผงชูรส
พ่อได้ค่าผงชูรสแน่เหลือตัวลาแน่เด้อ
สวัสดีครับผมชื่อรถ
ค่าเกียร์
เออค่าเจียค่าประเทศเหลือตัวลาแน่
อืม
เพราะว่าลาก็อยู่จังซีละงานก็บ่มีดอกงานหลวงงานล่ำก็ได้เขาเอาเด็กเล็กเด็กน้อยไปเป่าเมื่อแล้ว เวลาสวนก็ยุ่งสิละฉันได้ไปหาพี่หาน้องนี่ อย่าลืมครับเบิ่งในช่อง YouTube ลาสวนแอลซิงเด้อช่อง YouTube เด้อเออทางประเทศลาวเฮาเด้อเป็นจังได๋เดี๋ยวนี้ม่วนบ่ เออฉันม่วนก็ขอเสียงแน่เด้อ <laughs> ทางประเทศลาวเฮาเด้อฉันสิพร้อมให้ลาไปเมื่อใดน่ะบอกมาหาเอาเลยครับครูหน่อย
คุณน้อยเฮ็ดพาสปอร์ตเลยได้เจ้าวนไปเฮ็ด
ครูหน่อยเฮ็ดบัตรปอดแล้ว
เจ้าวนไปเฮ็ด
ข่อยบ่เรียนอยู่
ไปเฮ็ด
ข่อยบ่มีเงิน
ว่า
ก็นั่นแหละ
เงินเดือนออกก่อน
เออ
เบิกก้อนเบิกก้อนเบิกก้อน
ให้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  ขอบารมีหลวงปู่ สุวรรณคำ เออ ปู่เอ้ยให้ลูกหลานในพาสปอร์ตในปู่เอ้ยสันลูกหลานไม่ได้ไปเด้อ
อืม
ครับ เฮ็ด ไว้ไว้ไว้ไม่แล้ว
เอาไม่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 
หามึงเอ้ย
เอ้ย
เออโอ้อะ
บ่หนู
พ่อคนดังแล้วมื้อนี้
ต่อคนดัง
เออ
นี่แหละเจ้าเป็นของแท้คนดัง
พี่น้องเฮาอื่นน้ำไหลวกวกด้วย จะกินน้ำพะนะ
สุกแล้วเด้อพี่น้อง
แสนเจ็บใจอะไรหล่นเกิดเป็นคนบ่คือเพิ่น จนว่าเงินเกินให้ยังสิได้ดอกเที่ยวหา จนเขาหน้าเกินห่วยฝนบ่ห่วย ยังสิได้ปีละตาสมพอเป็นกำพร้าไอ้เว้าได้แต่สั่ง มีแต่หนังจอกอ บ่อยากเที่ยวให้คนเห็นบ่อยากเดินตามทางย่างไปอย่างคนทวง ย่านเพิ่นยิงแงนหน้านินทาว่าเก่าห่วงว่าคนสุดท้ายไปใส่พุ่นออกย่างมา แต่ว่าคนสุดท้ายกลายไปซับบักกอกย่านเพิ่นทำปอบปิ่นเห็นหน้าทมน้ำลาย หันซุ่มบ่มีเงินเนี่ยกลายไปเฮียนเขาเจ้าเขาเจ้า ลูกไผ
ลูกไปนี่
ยูทูบนะ
ห่วย
หันที่ย่างไปกำเฮียนอาป้าหน้าเบายาหน้าสาวเพิ่นทวงมาขวางหน้าเชนกิน มาตัดสินใจห่วงจิตไปหาเจ้าหลวงตาทางประเทศลาวเบิ่งกันนะ ทางวัดป่าหลวงพ่อสุวรรณคำ หลวงตาทางวัดป่าหาเพิ่นสมเพชนาบาเท่ากะว่าบุญ อาศัยคุณของเจ้า หลวงปู่สุวรรณคำอาศัยอาศัยบุญคุณเก่าหลวงตาเบิ่งจักบางตั้งไอ้หูข้ามข้อเปิ่นสั่งสอน ตอนนี้เขาพักย่างให้คนอื่นเขาแสดงแยงไปหาหลวงตาอยู่อารามกวง ไปบวชสักก่อนพี่น้อง
บวชแล้ว
ที่ไปบวชสักก่อนบัด เพราะว่า อยู่ไทยนี่มันกะ ที่ไปประเทศนอกก่อน จักวังจะเข้าสักก่อนฉากนี้เอาไว้สำนีสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลาสิเฮ็ดแล้วกินแล้วกินมากินใหม่แล้ว
โอ้ยก็ปรุงแนวกินก่อน
ดีไหมแล้ว
ครับสวัสดีครับและเริ่มซ่องลาสวนแนวซิ่งกับซ่องบุกแอลกวน
ควร
ซ่องคู่น้อยแฟมิลี่ครับสวัสดีครับ
คุณนายแฟมิลี่
ไม่
อันเปิดอันนั้นย่ำไหนเขาก็จะล่ำน้ำนั่นเนาะอันนี้จะเป็นหนังจะได้
ได้ยิน
เนาะอดบ่ได้เนาะศิลปิน
ได้ยินแล้วมันขึ้นแล้วนะ
มันขึ้นรถเนี่ยอัน
ศิลปินเพิ่นอดบ่ได้เนาะ
โอ้
นั่นล่ะมันศิลปิน
บัดเดียว เอาออกได้บัด
อืม
เอาเอาเออเอออุ้ยตายไป เอาอันนี้มันมาจากไหน
เอาแจ็คละ
อิหยังล่ะ อิหยังล่ะ
อืม
อิหยังแล้ว
ที่ว่าพวกมันของแท้
เอาเอา ให้อัน
ปรุงที่บ้านเนี่ย
เอาเจ้าซอยบักพริกได้ให้
ใช่เด้
นี่นี่ซอยบักพริกเยอะ
เบาๆมือเด้อเบาๆมือเด้อ
ซอยพริกซอยพริก ปึ๊บนี่ก็คือ
อ่ะบุก ถ่ายมาอุ้ย
เป็นมวยนะมึงเตะ
อย่าให้ได้บวกเลยเว้ย
อืมกูพาเฮ็ดอยู่นี่มาใช่ไหม
เอาทุก ช็อตได้ไหม
อืม อย่าเสียซ่า
ตามอายุป่ะเนี่ยบักพริก
บ่ล่ะ
บ่ละซอยมันเป็นพิธี
โอ้ตามอายุเอ๊ะจะได้ล่ะ สิบคักไปยังกุฏิ
มากินหอม
ขณะนี้กำลังทำการ ซอยพริกไปที่
เอานี่ถมผงไว้เกินผู้เพิ่นทายกระจาย
ข้าวข้าวคั่วใส่สุดท้ายเด้อมันจังหอม
ครับ
เอาละครับพี่น้องครับให้เพิ่นเฮ็ดแนวกินกันครับ